สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็จะพามาดูรถ JDM สำหรับวันนี้นะครับจะมาทำการทดสอบรถของ JDM ต่างๆนะครับวันนี้ผมได้เลือกรุ่นที่แบบว่าคิดว่าฮิตที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับเกม GTA V Online นะครับเริ่มจากคันแรกนะผมเป็น Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ เลยนะครับแต่ว่าในเกมเนี่ยมันไม่มี Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ ตัวเก่านะครับผมก็เลยใช้ Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ ตัวใหม่แทนนะครับผมตัวที่เป็น Acura นะครับอ่าคันที่สองนะครับผมเป็น Nissan Skyline นะครับหรือ จี ที อาร์ นั่นเองนะครับเพื่อนผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น R อะไรนะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น อาร์ สามสองนะครับอันนี้นะดูจากรูปทรงนะครับเรือไฟนะเออมันก็เอาไฟ อาร์ สามสาม มาใส่ด้วยนะมันก็เหมือนว่าผสมสี่รุ่นไอ้สามรุ่นนะเพื่อนๆ อาร์ สามสอง สามสาม สามสี่นะครับแต่ก็ยังอยู่ใน top four อยู่ดีนะอันต่อมานะครับผมเป็น Jester Classic นะครับหรือ Toyota Supra นั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นรุ่นยอดฮิตเลยก็ว่าได้นะครับอันต่อมานะครับผมเป็นเอ่อ แซด อาร์ สามห้าศูนย์นะครับหรือ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับผมก็รูปทรงเนี่ยค่อนข้างเหมือนจริงเลยเพราะมาในช่วงท้ายเกมด้วยนะครับมันก็เลยค่อนข้างจะเหมือนนิดนึงนะแล้วก็สวยมากๆด้วยนะครับก็ค่อนข้างจะแนะนำเหมือนกันนะคันนี้นะเผื่อใครชอบรถซิ่งนะครับเสียงก็มันด้วยนะครับคันต่อมานะผมเป็น Mitsubishi Eclipse นะครับหรือในเกมคือ Penumbra เอฟ เอฟ นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันเหมือนกันนะครับที่ค่อนข้างฮิตนะแล้วแรงด้วยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับน่าจะถูกใจหลายๆคนเพราะคนส่วนใหญ่ชอบเอาไปแต่งเป็นเอ่อเป็น Eclipse ของอ่า Paul Walker ใน Fast แรกนะครับผมก็น่าจะได้เห็นกันบ่อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับคันสุดท้ายนะผมเป็น Sultan อาร์ เอส Classic นะครับเป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นรุ่นยอดฮิตเลยถือว่าหนึ่งเลยครับดีความเร็วต่างๆนะครับไม่แย่เลยนะครับถือว่าขนาดขนาดเป็นคนที่เป็นมือใหม่นะครับยังขับได้เพราะว่ามันขับง่ายมากแล้วก็ขับดีด้วยนะครับผมโอเคมาเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการทดสอบหกคันนี้นะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับรุ่นยอดฮิตมันดียังไงแล้วก็มันน่าขับแค่ไหนนะผมสำหรับในเกม GTA V Online นะครับไปครับผม let's go เดี๋ยวเดี๋ยวรอบแรกเราจะเราเราจะวอร์มทางก่อนเผื่อบางคนจำไม่ได้อะเดี๋ยวรอบที่สองเราแข่งจริงเลยห้ามหลงนะเว้ยถ้าถ้าหลงนี่เดี๋ยวไอ้นี่นะเว้ยเรามันมันไม่รู้ไงมันไม่รู้แบบรถมันเป็นยังไงไงโอเคมามา
ผมหลงแน่เลย ผมกลัวผมหลงแน่เลยเพราะผมจะนำที่หนึ่งตลอด
ถ้าใคร โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมไม่พูดใหม่
โอ้โห
พี่เห็นในคันฟ้าข้างหลังมันแม่งเร็วเนี่ยโอ้ย
เบียดตัวเองตัวตัวเองอ่ะรถมึงไม่ได้ก่อดีเท่ากูบ้าน
เอามา ขวาขวาขวามาตามไป
ไอ้ทางมันคุ้นๆเว้ย
เฮ้ย
เออวิ่งประจำอ่ะ
คุ้นทางหน่อยไหมคุ้นมือ
อ้าวพี่รถ
โอ้โหรถรถมันแปลก
บ้านเบาเบาบ้านเอ้ย
ตอน ตอน meeting วิ่งบ่อย
บ้านเบาบ้านบ้าน
ซ้ายมา
ๆเฮ้ย
บ้าน
ฮะ
ไอ้ที่ชนชนไม่เลี้ยงอ่ะขับรถไม่เป็นอ่ะ
ก็
จริงๆคนจริงๆก็คนชน
ไหนเป็นฟอร์ซ่ามา
ชนคนตายหมดอ่ะมึงอย่าเอาเกมรถแข่งมาแข่งกับไอ้นี้ไอ้เหี้ย
ตูดบานหมดแล้วบ้านเลย
มันไม่กินอ่ะ
แอล เอ พี ดี Stop your mouth
เอ้ยตามไม่ทัน
เฮ้ยกลายเป็นเจี๊ยบติดติดตูดผมได้ไง
ความ ความดีเลย์ระหว่างเจเบอร์แข่งกับเจโอเวอร์มันต่างกัน
โอ้
เดี๋ยวเล่นในจอยได้ไหมเล่นคีย์บอร์ดด้วยอันนั้นน่ะ เฮ
เอ้อ
ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย
เออ
เฮ้ยเอามีคนหลุดแล้วเนาะ
เล่นที
พี่สอน
ก็เล่นเล่นจอยแล้วมันกะแรงไอ้เหี้ย
เบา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 เจี๊ยบเบาก่อน
อ๋อ
รอรอรอจำทางด้วยนะ
ไม่กะแรงก็เป็นเงี้ยหมดเลย
ดี พอดีแวะไปเก็บ ต้นไม้มา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เก็บเลยนะพี่ตอน
ไว้ไปที่
เก็บต้นไม้เก็บเห็ด
<laughs>
ไม่เห็นเลย
เข้าไปเด็เข้าไปเดี๋ยวเปิ้ล
ไอ้ตัวไหนพี่ตัวไหนดิ
เดี๋ยวเปิ้ล
กดเยอะชิบหาย
เฮ้ยมันเลยเนี่ยเหมือนเรากังนำอะ
เราไปเก็บ
ยังมีผมเห็นเลยแหกผมแหกโค้งปุ๊บเขามาตามเลยตาม
ไปเก็บเห็ดจากต้นไม้
เหี้ย
ตูดมาเลย
JDM ลุยส์ลอสซานตอส
เฮ้ยเล่นจอยเหมือนเดิมดีกว่าวะ
รอเนี่ยผมไม่ได้เปิดแมปด้วยมองไม่เห็น
เฮ้ย
แต่เจี๊ยบตามผมทันอ่ะคนอื่นได้ตามทันอ่ะมั้ง
โอ้ยบอดตะเกียชิบหาย
เขาตามติดตูดขนาดนั้นไม่ทันยังไม่แปลกเลย
แต่ตอนนี้ผมลืมแล้ว <chuckles>
อีก็ถ้าเราแบบขับตามคนอื่นเขาก็เออตามไปเรื่อยๆก็ได้ เพราะว่าจริงๆอ่ะทางเลี้ยวมันเยอะแล้วก็การหลบรถมันเยอะสกายไลน์อาจจะได้เปรียบก็ได้นะสนามนี้ ออกซ้ายมาเดียว
อ้าว รถ เอ็น พี ซี กลับกะทันหันอีก
เฮ้ยข้ามมาเลย
ไม่ เสียจัดอะเมื่อกี้
เฮ้ย
โอ้พี่บอดกูพาชนเลย
โอ้โห
ใครใครบอกให้ตามมา
อุตส่าห์ เอ้าอุตส่าห์ดูตูดตามลายตีตูดอยู่
เฮ้ยรอด้วยดิข้างหน้าโอ้โห
อ่าผ่อน
ก็คนมันไม่คิดว่าจะมีโผล่มา
เฮ้ยตามทันอยู่นะเกาะกลุ่มกันหมดเลย
เออ
ได้อยู่ถือว่าได้อยู่
เฮ้ยพี่บูมห้ามหลงนะพี่
โอ้แล้ว แล้วเป็นแล้วเป็นหกคนที่เล่นมิกกับผมบ่อยโอ้โหไม่น่าจะพลาดนะผมว่าเลยจำได้เลยเนี่ยทำเนี้ย
อืม จำไม่ได้
อยู่ที่รถแล้วที่เหลืออยู่ที่รถที่เหลืออยู่ที่รถเลย
เฮ้ยเล่นคีย์บอร์ดก็ได้วะ
อ้าว ขนาดอย่างไรก็เล่นเลยเนาะเดี๋ยวแพ้มาเราต้องมันก็อาจจะมีข้ออ้างด้วย
โอ้โหโอเคครับ
<laughs>
อิชูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู
เออ
ไอ้เหี้ยอิชูไอ้เหี้ย
<laughs>
skill issue อยู่ที่คนแล้วไอ้สัส
เอ้ย
เออ
เดี๋ยวซื้อป้ายไปเดี๋ยวซื้อฟงซื้อป้ายแล้วทำลงทำลายเครื่องทิ้งก็แบบ
ผมลืม แต่กลัวคือลืมอะสิคุณสา <chuckles> จำทางไม่ค่อยได้เลย
ผมผมวิ่งจนแบบผมไม่ต้องเปิดแบบผมก็จำทางได้แล้วนะ เล่นมีดบ่อยจัด เป็นสนามที่ผมอาจจะใช้เป็นระดับหนึ่งเลยว่าสนามนี้
โอ้รถบอทคันรถไม่บอทไปยืนนะ
เสียบ่อยมาก
กินแล้ว
เพราะ
จ่ายให้ไง
กินแล้วทำไมยังเหลือเท่าเดิม
เรียบร้อย
ในกระเป๋ายังมีอีก ก็ไปกินในกระเป๋าไปก่อน
อ๋อ อ่าโดนแม่ด่าละ
แล้วยาลดน้ำมูกอ่ะ
อยู่ในห้อง
เออเด็กน้อยไม่กินยา
เฮ้ย
เดี๋ยว
เออไม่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 
ผมนอน
ขวาขวามาเอ้ยออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายครับ
ออก
ออกขวาก็
ออกขวาจะลงแฟกเหรอ
ออกขวาก็ลงน้ำเลย
เออจะลงน้ำเหรอ
ไอ้คนเราอาจจะมีมีปากกันได้
โอ้ยเหี้ยบอท รำคาญเหี้ย
ไปไป อ้าวไอ้เหี้ยคนหนึ่งหายไปไหนหมดวะอ๋อมาแล้ว
อุ้ย
อ่ะหลังไปเขาหายกันหมดตกใจ นี่ตามมาอยู่
พี่ภูมิช้าสุดเลย
โอ้มันขับยากขับสองด้วยแล้วแม่งเขาด้วยแม่งแม่งเขาด้วย
ไม่ท้ายมันท้าย
ไป
ไม่
มันออกง่ายครับ
แล้วแล้วบูมแล้วบูมกดโหลดต่ำปะเนี่ย
ไม่ได้กดพี่
โอ้โหโอ้ยถ้าไม่ได้กดโอ้ยถ้าเองกดนะเองขับไม่ได้เลยแหละ
เด้ง
ไปพี่ฝึกดีฟเลย ถ้าพี่ดีพี่อาจจะไวกับเขา
โอ้ยเหี้ยรถลอยเลยครับเออ
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย <chuckles>
เฮ้ยมันปีนง่ายอย่างวะเนี่ยคันนี้ นิดนิดหน่อยหน่อยๆก็ปีนละ
เออก็หัว โอ้
โอ้ยเหี้ย บางทีกูก็เบื่อความ
บอกว่า
อุ้ย
ตื่นตระหนกของบอท อยู่ๆก็เร่งเอง
อ๋อ อ๋อ
ดูดูดู บอทแม่งเร่งกันอะไรเงี้ย
เราผ่านตรงนี้ผมโดนนะเนี่ยทำไปเล่นไป ใช้ได้ใช้ได้ เอาละ คุ้นชินกับมือเราไว้
ไม่คุ้นแล้วลืมแล้วนะ <chuckles>
เฮ้ยอื้อหือ
โอ้ยเหี้ย โอ้ยทำไมต้องช่วงโค้งมันต้องมีสองคันโผล่กันมาทักที
อ๋อสร้างความตื่นเต้น
เห็น
โอ้ยตื่นเต้นก็เหี้ยบอทอย่างแหลกเลย
เฮ้ยอื้อหือแล้วใครมาชนมันตายวะเนี่ย โอ้โห
<chuckles>
ถามข้างหน้านู่น
เขาเรียกว่าวางยา
ถามข้างหน้านู่นเลย
เออ หลบไม่ทันเอ้ยผมหลบผมหักแล้วนะเมื่อกี้แต่พอจังห้วะมันเหินนะมันเลี้ยวไม่ไปเว้ย
ชนเสียหลักไม่ว่าชนให้มันตายเนี่ยโอ
ก็เลยชนตูดกัน
อืม มีจะเหินนิดหน่อย
อุ้ยระเบิด
โอ้เกี่ยวกันเอง
ร้อย
เดี๋ยวตามอยู่ตามอยู่เดี๋ยวตามมาทางกันอยู่สวยสวย
แต่ผมว่าเด็กบ๊วยเลย <chuckles>
ไรเราเราแข่งจริงเราแข่งจริง
อ้าว แต่ผมลืมแล้ว
แลกรถกันเปล่าโว้
อะไรนะพี่
รถกันเปล่า
เอ้ย
แตกเปล่า ตรงนี้อ่ะ
อ๋อแลกรถเหรอ อ๋อสลับรถเหรอไม่ไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอาเอาคันเดิมละ
เออ อ่าไอเซเว่นอาจจะแบบหักไปไงเป็นน้ำบาร์มันขับสี่อาจจะขับง่ายนิดหน่อย
อุ้ย
ตรงมาตรงมาเจี๊ยบเจี๊ยบตรงมาเข้าอุโมงค์ต้องตรงเข้าอุโมงค์
เอาผมไป
เฮ้ยตอนจบต้องตรงเข้าอุโมงค์นะแล้วก็ออกขวาเข้าที่เดิม ให้มันมีจังหวะลุ้นหน่อย
ชนบอดอะขออย่างเดียวอย่าชนให้มันตายมันเกะกะ
โอ้ยเดาใจมันไม่ถูกหรอก
อ่ะที่เดิมเลยที่เดิมเลยที่เดิมเลยแต่รอบนี้แบบว่าเรียงให้กระดานนะเพราะจะได้แบบออกพร้อมมาเลย
บุ๋มมาแลกรถกันนะ
นะไม่เป็นไรพี่ ไม่เป็นไร
อ่าเดี๋ยว
ไม่เป็นไรพี่
<laughs> ไม่ไหว
เดี๋ยว
โอ้คันเดิมไม่แหละคันเดิมไม่แหละ
เดี๋ยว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 อืม
<chuckles>
อยู่ไหนวะเอารถบูม
<laughs>
เอามา
ไม่เป็นไรพี่
เอาคันนี้ไหม
ไม่เป็นไรโอ้พี่เราซีเกิน
เดี๋ยว มา เร็ว
ไม่ได้
มา
โอ้ไม่เอา
ซอสีเกิน
คันเดิมไม่แหละพี่
ไม่ได้ก็ได้
คันเดิมไม่แหละ
มาแล้ว
ยังชอบอะซอสีเกิน
ไม่ได้ก็ได้โซซิจัง
ซื้อพี่ก็ซื้อเกิน
อย่าเลยพี่ของพี่
เอาแบบ
ได้เลย
จะเอาเบิร์น
เอาแบบยังไงก็ได้แล้วแต่เลยจะเร่งเครื่องยังไงก็ได้พร้อมยัง
แต่จำทางไม่ได้แล้ว
สาม
อ้าวนับสิ
สอง หนึ่ง
เว้นนานจังวะ
โอ้ เหมือนแบบประมูลอะ
เอาเยี่ยวลงรถได้ป่ะ
ว้าว
อ้าวพี่เมื่อกี้
เฮ้ยเอาไว้หล่นรถ
เอาเราเรา
คุณที่สละรถเหรอ
เอ้ยเอ้ยใคร
พี่เมื่อกี้
ลงรถ
เขาเนี่ย
ผมไม่กด F อ่ะพี่ผมไม่กด
ทำไม
F เหรอ พี่ผมไม่กด F เหรอ
กู
เฮ้ยมันลุ้น
ไม่กูกูกดจอคีย์บอร์ดไง
มันลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยเหรอมันลุ้นเหรอ
อ๋อ ดู
กูกดจอยไง
ปัญหา โลกนี้นะ
ลุ้น
แล้วจะปรับปรับมุมมองเป็นมุมมอง
ลุ้น
first ไง
เหี้ย
ใครเหลี่ยมวะ
อยู่แซงแซงกูผู้อยู่แล้วลงกับรถโชว์เลย
ไม่รู้อ่ะเนี่ย
มันนี่มันปัญหาระดับโลกนี่
เออ
อะไรครับเนี่ยโอ้โห
ไม่คือไม่ชินไอ้นี่จอย
เฮ้ย
อ๋อ
ไม่ค่อยได้แตะจอย
เฮ้ยโห
สวัสดีครับว่าน
แม่งสะกิดพี่เจี๊ยบหน่อยเดียวรถไปเลย
เฮ้ย ชน ขับมาเร็วเกินไม่เบรกไม่อยู่เฉย แต่ไม่มีใครตามเลยแต่ไม่มีใครตามเลยวะ
ไอ้พี่สอนแหกลงเขากันพี่
เหลือไอ้โค้งนี่แหละเชื่อเหอะ
ขับตามมาแหกปุ๊บแหกตามเลย
<chuckles>
เฮ้ยบอทโอ้โห
ไอ้ วันนี้เจี๊ยบขับดีอ่ะ
เออเดี๋ยว
ไม่รถมันดีอยู่แล้ว
รถขับดีอะ
เฮ้ย ให้เครดิตเขาหน่อยให้เครดิตเขาหน่อย
ไอ้ชมนิดเดียว ชมนิดเดียวหลุดโค้งเลย
<chuckles> ผมเดียวเขินหรือเปล่า <laughs> เขินหรือเปล่า
อ่า เฮ้ยอย่าชมอย่าชมไม่อย่าชมเขาบิดอยู่
เขินหรือเปล่าเขินหรือเปล่าเอาว่าทำไมไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
หลุดสิที่โดนบอทชน
เฮ้ย โอ้โหอื้อหือ แต่ว่าเนี่ย
เอาเฮ้ยแล้วเด้งไม่ออก
บอดมันไม่หลับไม่นอนไงวะเนี่ยเยอะแยะหมด
อืม
โอ้ยเหี้ยเด็กเหี้ยไอ้สัตว์
ใช่ว่าไปชนเขินรั่วเลย
ไง
ควย
ประเทศ มหาอำนาจไง บางคนก็ไม่นอน
มึงโดนกูมึงรู้ไหมไอ้สัตว์
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
มันไม่พ้น
อืมก็ไม่พ้นอืม
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวกูจะเอาคืนไอ้สัตว์
เจี๊ยบ
เออ
เจี๊ยบ
เฮ้ย บางทีลืมแล้วคุณสา
ขวาขวาขวาเออ
ตามตามตามผมมาเลยตามผมมาเลยงั้นอ่ะอยู่อันดับหนึ่งอย่าง
ไอ้ยังจะปาดขวาไม่พ้น
พี่ไม่ได้ดู จี เอส ด้วยดิ
เฮ้ย
ซ้าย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 
เลี้ยวแบบเลี้ยวแรงๆเอ็นเด็กมันเลี้ยวแรงๆไม่ได้ หลุด เลี้ยวไม่พอระยะเลี้ยวแม่งสั้นจัด ดูรถพวงมาลัย power
<chuckles>
เขาเยอะเลย
เออไม่แบบหมุนด้วยประมาณแบบสิบตลบไปเมื่อกี้
เฮ้ยโอ้โห เอ บีซี
เรียบเรียบร้อยไอเจ็ดมันเสียจังหวะแล้วแม่งอย่างช้า เฮ้ยวุ้นเลี้ยวแรงๆไม่ไปเว้ยทางโค้งอ่ะอัดมาด้วยความเร็วแบบแค่ร้อยเดียวอะ
โอ้โห
ไหว
เอ็น บี ซี มันมาจอดตรงตรงทางแยกวะเนี่ย
โอ้ยโดนอีกแล้วแล้วผมโดนอีกแล้วแล้วผม
หวานเจี๊ยบไหม เฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยน้อย
เอ บีซี อะ
น้อย โอ้ยเด็กมันเห็นในโฟคิงอ่ะ
ไอ้
โอ้ยไอ้ยังกูชนไอ้โอ้โหชนได้ไงวะเนี่ย
ตอนนี้ผมไป
เจี๊ยบไปเจี๊ยบเจี๊ยบแซงนิดนึงไว้
<laughs> โอ้ยไปเยอะ
<chuckles>
มีคนแซง
เอาเอาเอาออกนอกสนามไปแล้วเอา
โอ้โห จูบรถ เอ บี ซี อีกแล้ว
ที่ทำไมมันเก่งวะเนี่ย
แล้วแล้วชนแต่ละจังหวะคือแบบโคตรไม่น่าชนอะ
นั่นแหละ
เฮ้ยข้างหน้าไปไวยังอ่ะ
โอ้โหผมช้ามากนะผมชนไปสองทีอ่ะ แล้วมั้งเนี่ยผมว่าน่าจะมีสามอ่ะหลุดหลุดถนนที
<chuckles> ขอบคุณสำหรับแว่นนะครับ
เฮ้ยเปิดมันแล้ว
อ้าว
โอ้ย
อ้าว อ้าว ปลายโดนไว้เฮ้ย เจี๊ยบ เจี๊ยบยังไง เจี๊ยบ
โอ้
เจี๊ยบ เจี๊ยบ เจี๊ยบอย่าปาด เจี๊ยบ เจี๊ยบ
เฮ้ยแหลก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 
ตอนนี้เห็นคนอื่นอยู่จริง
กูจะดูมึงว่าทางโค้งกูจะเบรกไหมไอ้สัตว์
เบรกเบรกเบรก เบรก เจี๊ยบไปไหน เจี๊ยบกลับมา <chuckles>
เนี่ยไอ้เด็กเหี้ย
ตอนนี้เห็นทุกคนอยู่สู่แมปแล้ว
โหมันอะไรขนาดนั้นวะน่ะพี่มาเร็ว เฮ้ยเอาชนอีก
ไปลองไปลองไป
ผมชนสี่ห้ารอบแล้วนะเมื่อกี้ตอนรอบซ้อมไม่ชนเลย ชนนิดน้อยมาก
โอ้ย เอ็ม พี ซีส้นตีน
เออ
แต่มัวมองมองว่าคนไปข้างหลัง
ชอบมาตรงทางโค้งไอ้เกมไม่ส้นตีนปรับเหี้ยให้ หันมาชนคน
<chuckles>
เอ้ยใครวางยา พี่ถอน
ต่อ
เอ้ยมาริโอทำไมอยู่นี่เลย
เรียบร้อย
เหี้ยพี่ถอนวางยาโอ้
เฮ้ยเขาอาจจะชนก็ได้เขาอาจจะไม่ได้วางยา
ยังไม่ได้ชนแหละโค้งพวกเนี้ย
คน
จริง
เออ
ไอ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 สามสองคันนี้คนหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เออใจเย็นพี่เอ้ยใจเย็น
ไม่รู้กูใส่หมดทุกคนน่ะ
เออใจเย็นพี่เอ้ย <laughs>
กูไม่รู้กูใส่หมดทุกคนแหละใครเบียดกูอะ
ดูผมซะก่อนโอ้โหแดกแดกฝุ่นหมดแล้ว <chuckles>
เออกู
แดก
เอาอากาศบริสุทธิ์เนี่ยพี่ไม่ต้องตามใครอากาศบริสุทธิ์ไม่ร้อนด้วย
เออ ตอนนี้หายหายใจไม่ออกแล้ว กินแต่ฝุ่น
อืม
เฮ้ย
ไม่ออก
อือฮึ
ไอ้ฝุ่นได้ไงนี่ถนนยางมะตอยไม่มี
<laughs> อย่ามาต่อยเหี้ย อย่ามาต่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืม
กูเหนื่อยกับบอทอะไม่ใช่กูเหนื่อยกับบอทคนเดียวเลย เดี๋ยวบอทว้าบ้างเดี๋ยวบอทอะไรบ้าง
เฮ้ย
เดี๋ยวบอทวิ่งมาชน ไม่รู้ว่าเกมจะปัดทำไม
เฮ้ยใจเย็น
สงสัยชีวิตมันง่ายเกินไปมั้งไอ้เหี้ย
เอ้ย
สงสัยเด็กจบใหม่มาเขียนสคริปต์ไงโอ้ย
เฮ้ยมองไม่เห็นใครเลยว่ะทำไมมันนำอันดับหนึ่งเลยวะเนี่ย
ตอนนี้ผมอะไม่เห็นใครเลย
ผมแวะผมแวะเอารถไปล้างผมแวะเอารถไปล้างผมก็น่าจะเข้าอันดับหนึ่งแล้วนะอย่างเงี้ย
<laughs>
เนี่ยคือเมื่อกี้ไอ้ว่านที่แบบโดนสะกิดรถใช่ไหม
อืม <chuckles>
รถรถมันเอียงใช่ป่ะเพราะว่ามันจับมาตั้งตรงเองอ่ะ โคตรเกลียดเลย
<chuckles>
อ่ะ
ถ้าใครโค้งทางโค้งใครไม่เบรกนะกูจะสาปแช่งไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย มันจะมีมันจะมีพวกชอบลูด
ขนาดนั้นเลย
มันจะมีพวกชอบลูดอยู่
เออ
ไอ้พวกที่ชอบแบบแทงเข้าแบบทางแคบแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กเหี้ยเนี่ย
เออเรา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 หลบแล้ว
เอา
เหี้ยทางโค้งเบรกบ้างก็ได้ไม่ใช่ในเกมรถแข่ง
เอามันติดอะ
เออ
มึงปรับดีเหี้ยมึงอย่าชินเกมเดียวด
เอ้ยใจเย็นใจเย็นิ
ติดอะ
มึงเล่น เอฟ
เปิด
วัน กูรู้มึงต้องเข้าเข้าโค้งอ่ะ
เปิดไฟไฟเลย
เออก็ใช่ไง มันเสียบได้ไง
เอฟ วันมันเกาะถนนไอ้เวน
ไทยไฟเลย
โอ้อะไรเนี่ยแว็บเดี๋ยวเราไปล้างก่อนนะ
โอ้โห
มันเปื้อนมันเปื้อนเอ้ยแบบยางยางมันเปื้อนฝุ่นว่ะ
เฮ้ย ตอนเนี้ยรถผมอะสีขาวอะแม่งฝุ่นแม่งเกาะเป็นสีดำหมดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวบูที่โอ้แล้วบูคนคนอื่นเขายังเกาะกลุ่มมาบู
เฮ้ยผิดทางหรือเปล่าวะ ผิดทางนี่หว่า
เฮ้ย
พี่ฟอนพลาดแล้วแหละ
ยังผิดทาง
พี่ฟอนพลาดแล้วแหละ
เอ้ย
อีแบบเอ้ยโอ้โหบูไม่อยู่ห่างจากคนอื่นเขาเกาะกลุ่มหมดอ่ะสี่คันอ่ะ
บวยจัด
โอ้ห่างจัด
ไอ้หลง
เฮ้ยผิดคาดว่ะ
วิว
ผิดคาดว่ะ
ไอ้เหี้ยบอดไอ้สัตว์
โอ้ยโดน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 
สวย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 
เอาเฮ้ย
อ่าครับ
ผมไม่อยาก
พี่เข้ามา
เหี้ยบอดคนตีนจัดเลย
เฮ้ยไอ้เด็กบูไงวะ
พี่เข้ามาใครจะเข้ามาเป็นอันดับแรกนะฮะใครจะเข้ามาเป็นอันดับสอง
โอ้โหยึดทนเลยตอนนี้
ตรงไปเลยนะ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 
ไม่รู้อ่ะกูไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มาไง
โอเค สองโอเคพี่สองอันดับสามอ่ะ
ไอ้สัตว์ไม่รู้กูเมมมาเยอะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวอันดับสี่ เรียบร้อยนะก็เป็นซูบาอันดับห้าซูบาเสียหลักด้วย
เมมมาเยอะกูบอกเลยไอ้สัตว์เอ้ย
ซูบาแล้วก็
หลง
เอ็กซ์ เซเว่น อันดับสุดท้ายเลย
โอ้กินบ๊วยแม่งอยากกินเฉาก๊วยมากกว่า
โอ้โห
เฮ้ย
โอเคพร้อมไหมนะสาม สอง เฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไร
บอกบอกบอกกันว่าเดี๋ยวอันนี้เรากด W ธรรมดาก่อนไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องฟรีล้อไม่ต้องอ่าเร่งเครื่องโอเคเดี๋ยวสามรอบแบบเร่งเครื่องแล้วก็ฟรีล้อแล้วก็อ่าไอ้เทคบาร์โอเคเดี๋ยวรอบนี้ธรรมดาก่อนนะ
อ่า
W อย่างเดียวนะ สาม สอง
อ่า
หนึ่ง
ไป โอ้โหไอ้ก็บ๊วยโอ้โห
ฟรีลองฟรี
อุ้ย
บ๊วยไอ้บ๊วยจัดบ๊วย
อุ้ย เฮ้ยโฟคิงว่ะ พี่สอนเอาไงอะเออแล้วพี่สอนเอาไง แล้วเอาไง
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
แล้วเอาไง
เฮ้ยเฮ้ยเราไปได้เฮ้ยเราไปเราไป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 
เอาเฮ้ยเฮ้ยมันมาว่ะเฮ้ยมันมาเฉย
ไปไหล
เมื่อกี้ใครอันดับหนึ่งใครกี้ใครอันดับหนึ่ง
ไอ้ว่าหนึ่ง
ว่าน
ว่าสองสองใครสอง
แต่ไปไปแซงแซงแซงพี่สอนไปนิดนึง
ของโฮต้า
อืม
อันดับสามอันดับสองเมื่อกี้เจฟใช่ปะ
เฮ้ย
อันดับสองผมนะ
เออเออนั่นแหละ มองไม่ทัน
โอเค มาเป็นเจสเตอร์
ที่ที่มันไหลอ่ะ
ต่อไปอะไร
มามาเต็มตัวเต็มตัวเรารอบนี้ spacebar รอบนี้ spacebar เร่งเครื่องเลย สาม สองหนึ่ง เฮ้ย
ตูดด้วย ยังไง
เฮ้ยแต่ซูเปอร์มันแรงจริงว่ะเฮ้ยซูเปอร์มันแรงจริงว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย Supra มาว่ะ ไอ้ Supra ไม่เท่าไร
เฮ้ย
อาร์ เอ็กซ์ อะดิ
ไอ้เหี้ยไอ้เมื่อไหร่ไปจัด
โอ้โฮ
ขอโทษพี่ไอเอ็กไหลไปอะ
ไอ้เมื่อไหร่ไปจัด
ที่ สอง เหมือนเดิมเลย
แต่รถ
สาม
ปากลอยไปทีหนึ่ง
สองเฮ้ยปีล้อปีล้อบุมปีล้อ
ว่าไปรอ
สาม สองหนึ่ง
อ้าว ฟรีล้อได้เสียว่ะเฮ้ย
เอ้ยอะไรอะแล้วยังไงอะ
เฮ้ยไง เฮ้ยเฮ้ยเอาไง
แล้วยังไงอะ เอาแล้วเอาไงอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอา
มันไปว่ะ
เฮ้ยซูเปอร์เฮ้ย
ชนเฉยเฮ้ยโอ้โฮ ไอ้ Supra แม่งมาไงวะ
เฮ้ย
กูป้าเมื่อไหร่ไปดูรอบเสียงก็รู้แล้ว
<chuckles>
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ป่ะคุณนึกว่าเหมือนในคลิปไอ้เหี้ยแบบแข่งกันอยู่สองคันแล้วซูเปอร์สวนหายเลย
เออ
อือฮึ
กำลังแบบ เรากำลังวัดกันอยู่อะ ไอ้ Supra มาไงวะ
เหี้ยเฮ้ยแม่งแรงขนาดนั้นเลยเหรอโอ
<chuckles>
อ่า
เค
เฮ้ย
อ่ะสามยังไงก็ได้นะออกออกยังไงก็ได้สาม สอง
เอาไงก็ได้เหรอ
หนึ่ง
เอาออกก่อนดิทั้งนั้นน่ะ
อ่ะ เฮ้ยก็ก็แพ้อะไรกันอ่ะ
ก็แพ้ผมดิผมออกตัวสปีดบาร์ดีสุดแล้วกับสี่
เออ เออ อีซันนี่เบียดมัน ไอ้ชม เออเบียดมัน
อย่า
เออ
ปักมันสวนกลับปืนนิ่งๆ
เอาว่าไงอะ ว่าไง
ไอ้วันมันไม่นิ่งไงวะ เฮ้ยไอ้ไอ้เจ็ด
เฮ้ย
เฮ้ย
สวน
ไอเอ็กแรงไปไอเอ็กแรงไป
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มันมาไงวะ เฮ้ย
ไปไปได้เว้ยเอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่างแรงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เจ็ดว่ะ
มาเฉย
ที่เหลือก็
ไอ้สัตว์ ปิดเกมอ่ะ
อุ๊ย คันหัว
ไม่รู้แซงพี่มิกกี้ได้หรือเปล่านะ
ไม่ได้หรอกรถเยอะเหี้ยบอกเลยรถเยอะจัด
เกมอ่ะปิดเกมอ่ะ
เฮ้ยไอแม่ง
ระวังทางโค้งทางขึ้นนะกูบอกแค่นี้แหละไอ้เหี้ย
ไป ใครอยู่ตูดผมวะพี่สาว
มาแล้วไปก่อนได้น้องรอไปพี่ก็เอาอยู่ อ้าวเรียบร้อยไอ้เจ็ดเบาอ่ะไอ้เจ็ดเบาเครื่องอ่ะ
อะไรที่ผมเบาหลบ เอ็ม พี ซี หลบ เอ็มพี
เรียบร้อยโดนแน่อย่างนี้โดนแน่
ซี หลบหลบ
ดูต่างอยู่แค่เอื้อม
ไปเถอะไอ้เหี้ยกูได้แค่ต้นแค่นั้นแหละบอกเลย
ความติด
แต่ถ้าพลาดเมื่อไหร่เดี๋ยวจะช้อนแค่นั้นแหละ
วันเลย
ฟ้อนเล็บ
เฮ้ยอีซอีซมี่ตามมาผมแล้ว
ช้อนช้อน
เฮ้ยอิซมี่จะแซงผมดิจะแซงผมจริงๆโอ้ยแซงไปแล้วไม่โอ้โห
ลาก่อน
เดี๋ยวพี่สอนกินด้วยโอ้โห
เฮ้ย
เอ บี ซี จบแล้ว โอ้ยชน เอบี
อืม <chuckles>
ซี
ขอบคุณเอ็ม
โอ้จบมันจบแล้วมันจบแล้ว
บีซีมาก
มันจบแล้ว ผมกับพี่เจี๊ยบโดนผมกับพี่เจี๊ยบโดน
อื้อฮือ อื้อฮือ
เอ บี ซี
อือ ไม่ ไม่แข่งแล้วไม่
โอ้พี่เจี๊ยบอ้าว
อ้าว ไปฆ่ากันได้ไงวะ
อ้าวพี่เจี๊ยบอ้าวพี่ตกรถเหรอเอ้าพี่ตกรถเหรอ
สุดแล้วสุดแล้วสุดแล้ว
พี่เจี๊ยบ
สุดแล้วสุดแล้ว
เนี่ยเห็นปะ
อืม
บอกเลี้ยวเลยไอ้ต้นถึงกลางปลายปลายไปไหน
สามว่ะเฮ้ยหนึ่งสองสามเฮ้ย
มึง
แม่ง เอบี
แล้ว
ซี อะเออ
แล้วเมื่อกี้เสียใจตายได้ไง
สุปาไปไหนครับ
ไปให้หมด
ปาไปไหนครับ
ขึ้นสวรรค์ไปให้หมด
สุปาไปไหนครับ
ใจ
ขึ้นสวรรค์ไปให้หมด
ไอ้สัตว์เลยเบรกก็เบรกไม่อยู่ไอ้เหี้ย
ใจเย็นพี่เจี๊ยบเจี๊ยบใจเย็นอย่าไปยิงมันพี่อย่าไปยิงมัน
แล้วเมื่อกี้ตายไม่
เจี๊ยบเฮ้ยตอนนี้ตอนนี้อิซามิคังแล้วอิซามิคัง
<laughs>
อีกเอาเอาวิธีการกัด เอ บี ซี ไปทั่วเลย เอ้ยอิซามิยังคัง
โอเคนะครับผมหลังจากที่เราทดสอบกันไปนะครับก็ Honda เอ เของผมนะครับผมก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะเพื่อนๆก็ ยอมรับตรงๆว่ารถมันด้วยราคาถูกด้วยนะครับรถของผมมันราคาค่อนข้างราคาถูกนะครับ Honda เอ เอ็กซ์ เนี่ยไอ้ Jester เนี่ยธรรมดานะครับมันราคามา สองสามแสนเองนะครับแต่ว่ามันเอาจากเกมไปแล้วนะเพื่อนๆอาจจะต้องไปขอซื้อจากคนอื่นเอานะครับหรือไม่ก็ต้องรอพี่เมงหรือไม่ก็เอ่อ แอล เอส เอาเข้ามาขายมาใหม่นะครับถึงจะได้คันนี้ไปนะครับแต่คันนี้ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะจากที่ผมขี่เมื่อกี้นะครับมันไม่แย่นะผมบอกเลยว่ามันไม่แย่เลยนะครับแล้วก็คันต่อมานะที่ผมค่อนข้างแนะนำก็เป็นซูตาในคลาสสิกเลยนะครับแต่ว่าราคามันก็กลางๆนะเพื่อนๆก็ขึ้นแบบไปค่อนข้างแบบล้านต้นๆนะครับผมมองว่ามันก็บวกกับของแต่งอีก ผมว่าเพื่อนๆน่าจะหมดเกือบๆสองล้านนะครับคิดว่ามันค่อนข้างจะ แพงนะเอาจริงๆถือว่าแพงนะครับถ้ามันได้ความเร็วแค่ระดับกลางๆคือมันเร็วนะเพื่อนๆในรอบต้นรอบกลางครับแล้วก็เวลารถมันแก้สถานการณ์ของรถนะครับมันทำได้ค่อนข้างดีครับผมคันต่อมานะครับผมก็คือเจ้าซูเปอร์นะครับหลักๆคือมันไหลไปนะครับแต่รถมันก็ยังมีความเบา นะเพื่อนๆหลังจากที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นะครับคือผมอะแค่สะกิดนิดเดียวคือผมไม่ได้ตั้งใจด้วยนะครับแต่ว่าอ่ามันก็ทำให้มันเสียอาการได้ครับก็แสดงว่ารถมันไม่ได้แบบดีขนาดนั้นนะเพื่อนๆแต่ด้วยราคาของเขาที่ประมาณเจ็ดแสนอ่าเจ็ดแสนแปดแสนนะเพื่อนๆก็ถือว่าเขาทำได้ดีแล้วนะครับถือว่ามันกลางๆนะสำหรับผมนะความคุ้มค่านะครับแต่รูปทรงเขามันทำให้หลายๆคนชื่นชอบนั่นเองนะครับผม และคันต่อมานะครับผมคันนี้ก็ค่อนข้างจะแปลกแหวกแนวสักนิดนึงแต่ทำได้ค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะความเร็วและก็การขับขี่ของเขานะครับเพนัมอ่าเพนัมบาร์ เอฟ เอฟ เนี่ยคือถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ Mitsubishi Eclipse เนี่ยว่าดีเลยนะผมว่าคันนี้ถือว่าดีเลยแต่ว่า ด้วยราคาที่มันล้านต้นๆผมมองว่าก็ยังกลางๆความคุ้มค่าก็อยู่ในระดับที่แบบถ้ามันลดราคาถือว่าคุ้มแต่ถ้ามันไม่ลดก็อาจจะผมว่าผมนะกลางๆไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบวิดีดีมากๆอะไรแบบนี้นะครับ แล้วต่อมานะครับผม อาร์ สามห้าศูนย์ นะครับที่ยังมีขายในเกมนะด้วยราคาของมันนะครับบวกกับแพงอยู่แล้วนะครับแล้วก็บวกกับว่า คือรถมันไหลไปมากเกินไปการ control รถทำได้ค่อนข้างยากนะครับลำบากนะครับถ้าไม่ใช่รูปทรงที่เป็นอมตะแบบนี้นะผมว่าอาจจะขายแทบไม่ออกเลยก็ว่าได้เพราะว่ารถไม่ได้ดีขนาดนั้นเลยนะครับหลักๆความคุ้มค่ามาจากหน้าตารูปและรูปทรงล้วนๆนะครับในสัปดาห์นี้ก็มีการลดราคาด้วยนะเพื่อนก็ค่อนข้างจะแต่ว่าผมก็ให้ราคากลางๆนะครับอันนี้ผมให้การ control รถแบบที่มันดีก่อนนะครับมากกว่าที่จะให้แบบหน้าตาของรถนะเออแต่ก็เข้าใจนะที่เพื่อนๆซื้อเลือกซื้อกันเยอะมากมายนะครับสำหรับอ่า อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับคันต่อคันสุดท้ายนะครับผมสำหรับ จี ที อาร์ คันนี้นะครับ ก็ถือว่าแบบมันเป็นรถสามัญนะเพื่อนๆผมบอกตรงว่าใครเล่น จี ที เอ เนี่ยแทบจะมีกันทุกคนนะจริงๆนะผมเจอมาเยอะมากนะครับคือมีกันเกือบทุกคนเลยนะเวลาเจอใครก็ตามนะครับเขาซื้อคันนี้เป็นอันดับต้นๆของเกมเลยก็ว่าได้นะครับ ผมให้มันเป็นรถสามัญแล้วกันนะครับผมแล้วก็เป็นรถที่ใช่ครับตอนมันเป็น อาร์ สามสิบห้า เนี่ยฟรีแต่เวลาเพื่อนๆอัพมาเป็นสอง สาม สาม สี่เนี่ยคือมันเสียเงินนะครับมันก็ถือว่าอยู่ในระดับ rate กลางๆนะครับแต่บอกตรงว่ามันขับดีนะมันเป็นรถขับสี่ถึงมันจะไม่ได้ขับแบบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะแต่ว่ามันแบบมันค่อนข้าง control ได้ง่ายนะครับแล้วรถเข้ามานานแล้วนะมันก็อาจจะ เรียกอะไรความเร็วอะเพื่อนๆมันก็อาจจะทำได้ไม่ดีเท่ากับรถรุ่นที่แบบอยู่ข้างหน้าๆนะครับก็ประมาณนี้นะก็เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะครับรถที่คุ้มค่าสุดวันนี้ก็ผมก็ให้เป็น Jester ธรรมดานะครับหรือ Honda เอ็น เอ็กซ์ นะเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับรถมันดูใหม่กว่านะครับแล้วก็อ่า ด้วยราคานะครับที่ค่อนข้างจะราคาถูกนะถ้า สองสามแสนทุกวันนี้เพื่อนๆน่าจะทำภารกิจแป๊บเดียวน่าจะได้แล้วล่ะนะครับเดี๋ยวบางทีทำให้รอบเดียวเนี่ยเพื่อนๆการันตีได้แน่นอนนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับผมถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย